คูณเท่าไหร่วะเนี่ยรวมกันเนี่ย เท่าไหร่วะเนี่ย385นะเพื่อน สวัสดีครับวันนี้พบกับผมตาเบ้านะครับวันนี้ผมมา เล่นให้ดูอีกแล้ววันนี้ผมมีทุนมา 2,000 นะเพื่อน มาดูวันนี้ผมจะได้หรือเปล่านะเพื่อนไปเพิ่มเบ็ดกันเลย30ซื้อเจอไม่พอ เป็น bet 60ดีกว่า bet 60ไปยืนยัน ไปหมุนก่อนเลยหมุนเอาไปดิ ไปผม หมุนไปสิมา ไปดิ อย่างเงียบดิโอ้ ไม่เข้าเลยอย่างเงียบสิมาสวยๆไปดิ มาดิ อ๋อมาดิ ไปดิครับผมบอกเลยมาสิโอ้โหเข้าไปดิ มา เข้าแบบนี้ก็สวยสิครับ ไป ยาวๆเลย มาดิคูณ5เข้าไปดิ สวยๆไปดิ เงียบไปหนึ่งดอก มาดิมาดิมาสิเข้าอีกคูณ3ไปดิสวยๆแบบนี้ผมบอกเลยที่นี่ที่เดียวเลยนะเพื่อน เฮ้ยเหลืออีกหนึ่งหมุน อย่างเงียบดิ อย่างเงียบดิ มาดิได้หมุนต่อไปดีไปดีปานต่อไปดี มาดีคูณ1เข้าไปอีกดิสวยๆแบบนี้ผมบอกเลย มาดีถุงทองเข้าไปดีคูณเพิ่มไปดิครับ สวยๆผมบอกเลย ไปดีคูณเพิ่มไปอีก เข้าอีกเปล่าเข้าอีกไหมเงียบว่ะ เงียบว่ะเพื่อนเงียบว่ะ ไปดิครับอย่างเงียบดิครับเข้าดิครับสวยๆแบบนี้ คูณเต็มหน้ากระดานไปดี ขอคูณแน่นๆนะผมบอกเลยไปดีคูณแน่นๆ เคเยอะจัดผมบอกเลย เอ้ย คูณ11ไปแล้วเยอะสุดอะตอนเนี้ย โอ้ เงียบไปแล้วโอ้ย รวมไปเท่าไหร่เนี่ย เย็ดเคคูณ94ไปดีมาดีกำไรแล้วอ่ะผมบอกเลยทุน 2,000 นะเพื่อนมาดีได้ 5,000 ไปดี ของจริงตอนนี้ 7,000 แล้วนะ เคมาดีเบ็ด60ไปดีกว่าที่ไหนอ่ะ เพิ่มเบ็ดมาผมซื้อฟิวเจอร์โอไม่พอ หมุนก่อนเลยดีกว่าไป หาให้ได้ 7,600 ไปดิ อย่างเงียบดีมาสิเข้าไปดีมาดิ ไว้มาดิครับแบบนี้สวยดิ มา ซื้อฟิวเจอร์ดีกว่าไป มาดีมาสวยๆไปเลยแบบนี้ชอบเหลือเกิน ผมบอกเลยที่นี่ที่เดียวนะเพื่อน แตกดีคูณเยอะขนาดนี้ผมบอกเลย จริงๆตาเบ้าการันตีผมบอกเลยที่นี่ที่เดียวเลย มาดิครับถุงทองเข้าไป2อันไปดิสวยๆแบบนี้ โอ้โห ผมบอกเลย คูณกันหน่ำอ่ะผมบอกเลยแบบเนี้ย มาดิสวยๆไปดิโอ้โห ขอตัวคูณเต็มหน้ากระดานมากกว่านี้ได้ไหมอ่ะ ขอตัวคูณเต็มหน้ากระดานมากกว่านี้ ขอหน่อยครับผม มาดีเข้าคูณ1ได้หมุนอีก3ครั้งนะไปดี โอเคผมบอกเลยที่นี่ที่เดียวเข้าคูณดีจัดเดี๋ยวดูดิ โอเคคูณเยอะจัด โอ้โหถุงทองเข้า2อันนะเพื่อนผมบอกเลยที่นี่ที่เดียวมาดีได้หมุนไปอีกดีเรื่อยๆดิครับผมบอกเลยแบบนี้ ยาวไปเลย ยาวไปยาวไปมาดีถุงแดงเข้าไปดี2ถุงโอ้โห ดีจัดผมบอกเลย ไปดิ คูณแบบนี้เกินไป ไปเข้าแน่นๆเลยนะ มาอีกแล้วครับ ถุงทองโอ้โห เปลี่ยนเป็นถุงทองอ่ะถุงแดงรวมกัน3อันนะเพื่อนเคคูณเยอะจัด คูณเยอะจัด23แล้วนะเยอะตอนเนี้ยคูณอ่ะโอ้โหเข้าคูณ2เข้าคูณ3เข้าอีก2หน้ากระดานเพื่อนไปดี เคผมบอกเลยมีที่นี่ที่เดียวเลยนะ สนใจนะถ้าใครสนใจอยากเล่นตามผมเล่นได้เลยนะที่เนี่ยผมบอกเลยแนะนำตาเบ้าแนะนำเลยที่เนี่ยมาดิ คูณบ้าคลั่งอ่ะผมบอกเลยคูณบ้าคลั่งมาก คูณเยอะสุด29เพื่อนไปดิ สวยๆแบบนี้เข้าอีกแล้วโอ้โหหมุนยาวไปไปเลยหมุนยาวไปไป เคคูณ32อ่ะเพื่อน ไปดิ อะไรเข้าอีกไหม อิ่มอิ่มผมบอกเลย เค คูณเยอะจัด35เพื่อน โอ้โหเยอะเกิน กำไรแล้วเนี่ยกำไรเน้นๆอ่ะมีทุนมา 2,000 นะคูณขนาดเนี้ย โอ้โห ผมกำไรแล้วเนี่ย บอกเลยผมกำไรแบบกำไรเลยอะ มาดิเข้าอีกไหม ไม่เข้า คูณเยอะจัด คูณประมาณเท่าไหร่เนี่ย41คูณประมาณ41เยอะสุดหน้ากระดาษนี้ ไปดี คูณเท่าไหร่วะเนี่ยรวมกันเนี่ย เท่าไหร่วะเนี่ย385นะเพื่อนยึดขี้38,000โอ้พอแล้วกำไรแล้วแค่นี้เลยผมพอเลยกำไรแล้วทุน 2,000 พอ เอาเป็นว่า ผมได้กำไรแล้วดีกว่าผมไปแล้วดีกว่าครับบ๊ายบายจ้า see you